ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะก็ประชุมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราดเดินหน้าขับเคลื่อนกิจการช่วยเหลือประชาชนนะคะพร้อมกับเตรียมจัดกิจกรรมระดมทุนและก็โครงการส่งเสริมสุขภาพปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราดครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดโดยมีคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงค่ะการประชุมในครั้งนี้ได้รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหลายภารกิจสำคัญค่ะอาทิบริการโลหิตอวัยวะดวงตาการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและการพัฒนาอาสาสมัครพร้อมทั้งร่วมกันพิจารณาแผนงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งได้รับอนุมัติจากสภากาชาดไทยแล้วจำนวน สิบสี่ โครงการ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการเตรียมจัดกิจกรรมระดมทุน อาทิงานวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดและร้านมัจฉากาชาดในเทศกาลปีใหม่ รวมไปถึงโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่เป้าหมาย หกร้อย ราย เพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชนในพื้นที่ ภายใต้งบประมาณสนับสนุนจากสภากาชาดไทย จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะร่วมกับสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านและมอบโล่เกียรติคุณพร้อมกับเข็มที่ระลึกและเงินฝากธนาคารแก่ผู้สูงอายุที่มีอายุหนึ่งร้อยปีขึ้นไปเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติแด่ผู้สูงอายุที่ดูแลสุขภาพได้อย่างดีเยี่ยมและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้สูงวัยในชุมชนโดยมีนายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีพร้อมกับร่วมแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุสองรายค่ะได้แก่นางทองคำศรีจันทร์อายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีชาวอำเภอบางปลาม้าและนางเล็ก เพชรพ่วงพันธ์อายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีชาวอำเภอศรีประจันภายในกิจกรรมนะคะก็มีหน่วยงานราชการเหล่ากาชาดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนร่วมกันแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้สูงอายุในพื้นที่อย่างแท้จริงค่ะ